พอเราทอดกล้วยเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยของเราค่ะ พอปิดแล้วเนี่ยเราก็นำกล้วยใส่ลงไปเลยค่ะ วิจะใส่ทีเดียวทั้งหมด 23 ลูกนี้เลยนะคะ พอใส่ปุ๊บเนี่ยรีบคนค่ะ นี่ คนนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะแห้งค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำกล้วยฉาบนะคะ จะเป็นกล้วยฉาบน้ำตาลแบบพื้นบ้านเลยค่ะทำกันง่าย ๆ ค่ะ เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าดิบค่ะ เป็นกล้วยดิบที่โตเต็มที่แล้วนะคะ ก็คือขนาดของลูกเขาเนี่ยใหญ่เต็มที่แล้ว ถ้าขนาดลูกยังเล็กเนี่ยอย่างนั้นจะเรียกว่ากล้วยอ่อนนะคะ ใช้ไม่ได้ จะต้องโตเต็มที่แล้ว แต่ว่ายังมีสีเขียวอย่างนี้จะไม่มีสีเหลืองปนเลยค่ะ วันนี้วิใช้จำนวน 2 หวีนะคะ ถ้านับเป็นลูกก็นับได้ 23 ลูกค่ะ ก็ให้เราทำการปอกเปลือกกล้วยได้เลยค่ะ ปอกก็ปอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยดิบเขาก็อาจจะปอกยากนิดนึง ก็ค่อยๆปอกไปนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือลอกไป นี่ค่ะ พอปอกแล้วเราก็จะนำกล้วยมาแช่ไว้ในน้ำนะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยของเราดำวิก็จะใส่เกลือป่นลงไปในน้ำ1ช้อนชาค่ะ ส่วนน้ำนี่ก็ประมาณ1ลิตรครึ่งนะคะ ใช้มือคนนิดนึงให้เกลือละลายค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็ปอกกล้วยต่อไปจนกล้วยหมดเลยค่ะ พอเราปอกกล้วยลงไปครบทั้ง 23 ลูกแล้วก็ให้เรานำมาฝานสไลด์ค่ะ ใช้มีด2คมนะคะ ฝานสไลด์แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ในกะละมังนี้ไม่ต้องแช่น้ำแล้วนะคะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยววิจะนำไปทอดลงในน้ำมันค่ะ การที่เราแช่น้ำเนี่ยพอน้ำเขาไปโดนน้ำมันจะทำให้น้ำมันกระเด็นมากนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราฝานสไลด์ลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องนำน้ำใส่ในกะละมัง พอเราหั่นกล้วยเสร็จทั้งหมดแล้วก็ให้เรานำไปทอดค่ะ ให้เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลางในการทอด วันนี้วิใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ก่อนที่เราจะนำกล้วยลงไปทอดนั้นเนี่ย ให้เรานำใบเตยลงไปทอดก่อนค่ะ วิใช้ใบเตย10 ใบนะคะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ เรานำลงไปทอดก่อน เพื่อให้น้ำมันของเรามีความหอมค่ะ พอทอดจนเหลืองแล้วก็ตักไปทิ้งได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะนำกล้วยลงไปทอดต่อได้เลยนะคะ สักประมาณนี้ก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เขี่ยๆให้เขากระจายค่ะ จะได้ไม่ติดกัน แบบนี้นะคะ คนไปคนมาด้วยค่ะเพื่อให้กล้วยของเราเนี่ยสุกเหลืองเสมอกันทั้งสองด้านค่ะเวลาเราทอดให้ระวังเรื่องไฟด้วยนะคะถ้ารู้สึกว่าไฟแรงเกินเนี่ยให้เบาไฟลงแต่อย่าให้เบาลงจนเป็นไฟอ่อนนะคะเพราะว่าการทอดไฟอ่อนเนี่ยจะทำให้กล้วยของเราอมน้ำมันการทอดไฟกลางพอดีจะทำให้กล้วยของเราเนี่ยกรอบเหลืองพอดีและก็การที่ทอดไฟแรงเกินไปเนี่ยจะทำให้กล้วยเราไหม้ค่ะเพราะฉะนั้นให้ปรับไฟให้อยู่ระดับกลางๆนะคะนี่ค่ะตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วระดับนี้นะคะนำขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้เหลืองไปกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพอไปอยู่ข้างบนเนี่ยความร้อนเขายังอยู่เดี๋ยวเขาจะเกรียมค่ะเอาขึ้นได้เลยเขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็นำมาพักไว้ในตะแกรงค่ะแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็ให้เราลงกระทะต่อไปได้เลยค่ะก่อนที่จะลงเนี่ยเราก็ช้อนเอาเศษกล้วยในกระทะแรกออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็ลงกล้วยกระทะที่2ได้เลยค่ะ รีบกระจายเลยนะคะไม่เช่นนั้นจะติดกันค่ะ พอเราทอดกล้วยเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ กล้วยของเราค่ะ อยู่เป็นตัวใครตัวมันก็จะมีติดกันบ้างนะคะมีบ้างค่ะไม่เป็นไรทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการฉาบน้ำตาลกันได้เลยค่ะให้เราตั้งกระทะไว้เลยนะคะยังไม่ต้องจุดไฟค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไป100 กรัม เกลือป่น1/4 ช้อนชาและสุดท้ายคือน้ำเปล่า50 กรัมค่ะแล้วก็ให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อนจุดไฟแล้วเราเริ่มคนได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็เคี่ยวต่อไปนะคะเคี่ยวต่อไปจนกว่าเขาจะเหนียวเป็นฟองละเอียดขึ้นมาค่ะ สามารถคนบ้างพักบ้างได้นะคะเพื่อตรวจดูฟองเขาค่ะแต่ว่าอย่าหยุดคนนะคะห้ามละไปไหนเลย รอจนกว่าฟองเขาจะเหนียวค่ะ ตอนนี้น้ำตาลของวิเหนียวได้ที่แล้วนะคะให้สังเกตจากฟองที่เขาขึ้นมาจนละเอียดยิบอย่างนี้ค่ะแล้วก็ลองยกไม้พายดูเนี่ยค่ะเหนียวมากๆเลยเตรียมพร้อมที่จะกลายเป็นเกล็ดน้ำตาลแล้วนะคะพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอปิดแล้วเนี่ยเราก็นำกล้วยใส่ลงไปเลยค่ะวิจะใส่ทีเดียวทั้งหมด23ลูกนี้เลยนะคะ ค่ะพอใส่ปุ๊บเนี่ยรีบคนค่ะนี่ คนนะคะคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะแห้งค่ะเวลาคนก็เบามือหน่อยนะคะเดี๋ยวกล้วยของเราจะแตกซะหมดค่ะ สีกล้วยของเราเหลืองน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะอย่าไปทอดจนเกรียมเกินนะคะอย่างที่บอกเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเหลืองด้านบนอีกถ้าเราทอดในกระทะเกรียมเกินไปเนี่ยขึ้นมาด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเกรียมไปอีกแน่นอนค่ะนี่นะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มเป็นน้ำตาลแล้วนะเริ่มเป็นน้ำตาลขาวๆเกาะแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับใครที่ชอบน้ำตาลเยอะนะคะ ก็ใส่เยอะทำเยอะได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าตัวได้ค่ะ ในส่วนผสมน้ำตาลน้ำแล้วก็เกลือป่นนะคะ ที่วิใส่ลงไป แต่สำหรับวิเนี่ยวิจะชอบประมาณนี้ค่ะ คือแบบเคลือบน้อยๆก็พอไม่ต้องเคลือบเยอะเนาะ เคลือบน้อยๆก็อร่อยแล้ว เคลือบเยอะเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าแบบเตอะๆเนาะเตอะๆน้ำตาลมากเกินไปค่ะ หวานเกิน เดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบกินอะไรหวานเกินเนาะมันก็ ทำให้อ้วนไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ เอาหวานพอดีพอดีก็พอค่ะ พอเราคนจนรู้สึกว่าแห้งดีแล้วนะคะ ก็พอเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาชิมกันดูค่ะ นี่นะคะ กล้วยของเราจะมีน้ำตาลติดอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีนะ อย่างที่วิบอกวิชอบหวานน้อยเนาะ อร่อยค่ะ หวานกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็กล้วยของเรามีความกรอบ แล้วก็ไม่ขมนะคะ เพราะว่าทอดไม่เกรียมค่ะ สำหรับการเก็บรักษาหรือว่าการทำขายนะคะ พอเย็นตัวลงสนิทแล้วเนี่ยก็ให้เราบรรจุถุงหรือว่าบรรจุโหลปิดฝาให้สนิทซีลถุงให้สนิทนะคะ อย่าให้อากาศเข้าค่ะ แล้วเขาก็จะคงความกรอบอยู่ได้อย่างนี้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ หรือจนกว่าเขาจะเหม็นหืนค่ะสำหรับวันนี้วิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จบที่กระทะนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ